ไตราสารณคม พุทธังสรานังคายชามีธรรมมาสรานังคายชามีสังฆังสรานังคายชามีทุติยามปิโพยทางสรานังคายชามีทุติยามปิธางมังสรานังคายชามีทุติยามปิสังฆังสรานังคายชามีตติยามปิ ุทธังสรนังคาชามิตติยามปิธรรมสรนังคาชามีตติยามปิสังฆังสรนังคาชามีไตรสรณคม ทูธทางสรนางคายฉามีธรรมสารางคายฉามีสางฆังสรนางคาจฉามีทุติยมปิพยทางสรนางคายฉามีทุติยมปิธรรมมงสรนางคาฉามีทุติยมปิสังฆังสรนางคายฉามีตติยมปี โพธังสรนังคาชามิตติยามปิทรมังสรนังคาชามิตติยามปิสังขังสรนังคาชามีไตรสรณคมพโพธังสรนังคาชามีธรรมัสรนังคา จะมีสามทางสารนังคายจามีทุติยามปิโพยทางสารนังคายจะมีทุติยามปิธรรมังสารนังคายจะมีทุติยามปีสัมทางสารนังคายจะมีตาติยามปิโพยทางสารนังคาจะมีตาติยามปิธรรมมังสารนังคาย ชามิตาติยามปิสังฆังสารนังกาชามิไตราสารณคม พุทธังสรนังค้ายามิธรรมังสรนังค้ายามิสังฆังสรนังค้ายามิทุติยามปิพุทธังสรนังค้ายามิทุติยามปิธรรมังสรนังค้ายามิทุติยามปิสังฆังสรนังค้ายามิตติยามปิ โทธังสรนังคาชามิตติยมามปิรรมัง,งสรนังคาชามิตติยมามปิสังฆังสรนังคาชามีไตรสรณคม พุทธังสรานังคายชามิธรรมังสรานังคายชามิสังฆังสรานังคายชามิทุติยามปิพุทธังสรานังคายชามิทุติยามปิธรรมังสรานังคายชามิทุติยามปิสังฆังสรานังคายชามิตติยามปิ โพธัาางสรนังคาชามิตติยมามปิธัมมังสรนังคาชามิตติยามปิสังขังสรนังคาชามีไตรสรณคม พุทธังสรานังคายฉามีธรรมังสรานังคายฉามีสังฆังสรานังคายฉามีทุติยามปิพุทธังสรานังคายฉามีทุติยามปิธรรมังสรานังคายฉามีทุติยามปิสังฆังสรานังคายฉามีตติยามปิ ໂພທັງສະຣະນັງຂາຈະມິຕະຕິຍຳພິທັມັງສະຣະນັມິຕະຕິຍຳພິສັຄັສະຣະງຂາ